ชาแด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุก user นะครับเข้ามาแล้วก็ขอจอเข้าใจ เพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นนะครับทำให้ช่องของ ผู้ที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์นั้นจะได้เติบโตไปพร้อมกับผู้จัดก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุก user นะครับยินดีต้อนรับพี่เบี้ยวนะครับพี่เบี้ยวที่เข้ามาทักทายมาร่วมเป็นสะพานบุญและร่วมโมทนาบุญในเช้านี้ก็ขออนุโมทนาบุญก็ คุณพี่เบี้ยวนะครับก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ เมื่อความพรั่งพร้อมเกิดขึ้นก็เรียนเชิญทุกท่านสงบกายสงบใจนะครับกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยกราบพระสมาทานเบญจศีลต่อหน้าพระรัตนตรัยไปพร้อมๆกันยินดีต้อนรับคุณพี่สิริกรนะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับที่เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญในการทำวัดเช้ากับลุงพึกจิมชอบใจนะครับยินดีต้อนรับคุณมังกรนะครับที่เข้ามาทักทายสาธุบุญนี้จงสำเร็จแก่ทุกท่านมังกรนะครับที่เข้ามาทักทายสาธุบุญนี้จงสำเร็จแก่ทุกท่านทุก user นะครับเมื่อความพรั่งพร้อมเกิดขึ้นก็เรียนเชิญทุกท่านสงบกายสงบใจกล่าวคำสมาทานเบญจศีลต่อหน้าพระรัตนตรัยไปพร้อมๆกันนะครับขอบคุณพี่เบี้ยวสำหรับใจส้มนะครับบุญ นี้จงสำเร็จแก่พี่เบี้ยวนะครับปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านทุก user นะครับ เมื่อความพรั่งพร้อมเกิดขึ้นก็เรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำสมาทานเบญจศีลต่อหน้าพระรัตนตรัยไปพร้อมๆกันนะครับอิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะอิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมะอิมินา สักกาเรนะสังฆังปูเชมะกราบพระพร้อมๆกันนะครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติงยันติสิเรนะโภคสัมปทาสิเรนะนิพุติงยันติตัสมาสิรังวิโส ทะเย สาธุ บุญนี้จงสำเร็จแก่ทุกท่านทุก user นะครับที่เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับหลวงพึ่งจิมชอบใช้ในเช้านี้ก็บุญนี้จงสำเร็จแก่ทุกท่านปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับสาธุ พระคุ้มครองบุญรักษานะครับสาธุ ลำดับต่อไปท่านใดที่มีกุศลจิตกุศลเจตนาอันเป็นบุญเป็นกุศลที่จะร่วมทำวัดเช้า ไปพร้อมกับ